ผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้กลับมาพบกับจักรพันธ์แจ่มนนคุณนะครับ พี วี ที Farm เหมือนยังเคยนะครับผม กับมื้อนี้เดี๋ยวสิพามาเบิ่งนะครับ อ่าได้แกะ จะพามาเบิ่งนะครับแกะเปลือกไข่นะครับ ไข่ที่ เขาตู้ฟักนี่นะครับ พอดีเขา บ่บ่ออกนะครับตัวนี้ยังบ่ดิ้นนะครับเหลืออีกสองไข่นะครับที่อยู่ในตู้นะครับ ที่ เอ่อยังบ่ออกนะครับ นี่ครับ น่าจะกระทบเปลือกมาสักพักแล้วเดี๋ยวผมก็จะซอยเขาแกะนะครับถ้าบ่แกะนะครับเขาอาจจะ ตายคาได้นะครับเพราะว่า อ่านี่ครับเมือกไข่มันเหนียวแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เหมือนจะได้ยินเสียงฮ้องเบาๆอยู่ครับ กล้องอาจจะบดีนะครับพี่น้อง นี่ครับเมือกไข่ที่หุ้มเปลือกเนี่ยครับมันเหนียวแล้วครับเดี๋ยวผมก็จะซอยเขาแกะเลยนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งกันเลย ครับก็เดี๋ยวมาเริ่มแกะกันเลยนะครับ ลูกนี้แข็งแล้วครับ นี่ครับ พอดีผมเลิกงานมา ซอยประทันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปซอยอีกสองลูกนะครับ ซอยเขาแก่ครับตัวนี้ประทันแล้วครับ เขานิ่งไปแล้วครับ คือ เคสแบบนี้ต้องซอยแก่นะครับพี่น้อง นี่ครับ เหลืออีกสองลูกนี่นะครับ ผมก็จะซอยแก่กันครับ ถ้าบ่ซอยเขาก็เขาก็จะจะตายมันแบบนี้นะครับอันนี้คือน่าจะตายแล้วครับ พอดีผมมาเบิ่งบ่ทันนะครับ เดี๋ยวผมจะซอยเขาแกะ ทีละน้อยครับ นี่ยังห้องอยู่ครับ นี่ครับ คือเปลือกชั้นในนะครับเปลือกชั้นในเขาจะเหนียวครับเรามันจะออกมาได้ครับถ้าเขาบ่ซอยเขาแกะนะครับ นี่สำหรับตู้ฟักนะครับ ถ้าเป็นแม่กกก็เรียกว่าไข่เข่าหรือไข่ห้างครับ ผมก็จะซอยเขาแกะครับ ถ้ารอให้เขาออกเองนี่บ่ได้นะครับถ้ารอให้เขาออกเองนี่คือ อ่า ลูกไก่จะตายเลยนะครับเขาออกบ่ได้ครับนะครับเปลือก เปลือกที่หุ้มไข่นะครับมันเหนียวมากครับ เหนียวมากจนเขาดันออกบ่ได้นะครับ แล้วเขาก็ขยับตัวบ่ได้ครับ สาเหตุของการตายก็คือเขาขยับตัวไม่ได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับเปลือกตัวนี้ครับจะเหนียวมากครับ เขาขยับตัวไม่ได้แล้วเขาก็จะ กระเทาะเปลือกจนรอบไข่ไม่ได้นะครับ เราต้องซอยเขานะครับ ก็จะซอยแกครับ ซอยแกยังมีโอกาสรอดนะครับ แต่ถ้าบ่ซอยเลยเนี่ยตายครับ นี่ก็เอา เก็บเล็กๆน้อยๆมาบอกกันนะครับพี่น้อง นี่ครับเปลือกมันจะเหนียวมากครับ บางตัวพร้อมที่จะออกแล้วนะครับแต่ว่าเปลือกเหนียวขยับตัวไม่ได้ครับ นี่ครับถ้าเขาแกะไป แบบว่า บ่มีเลือดก็ พยายามแกะเขาดันออกให้ได้เลยนะครับ ห้ามแกะเราห้ามให้เหลือ ให้เหลือเมือกแบบนี้อยู่อยู่กับเขาเลยนะครับเนี่ยครับ ต้องแกะเมือกแบบนี้ออกให้เบิดน้ำนะครับ สั้นถ้าห่อเข้าไปในตู้อีกก็ที่ แข็งครับเมือกนี่ที่แข็งครับเหนียว แล้วก็เฮ็ดให้ไก่ดันออกไม่ได้เพื่อนครับ ก็น่าเสียดายนะครับมาบ่ทันครับ ตัวหนึ่ง ตายไปแล้วครับ ก็ระวังเฉพาะช่วงก้นเขานะครับ ช่วงก้นเขาบางตัวเขายังอาจจะ ดูด ละดูดใส่เขากลับเข้าไปในตัวเขาบ่เบิดนะครับ ตัวนั้นจะอันตรายครับ แบบนี้แกะได้เลยนะครับแบบนี้แกะได้เลยครับ นี่ผมเบิ่งเราผมมีเลือดนะครับ เขาพร้อมจะออกแล้วครับแต่เขาออกไม่ได้นะครับ เพราะว่าเมือกเหนียวนะครับ นี่ครับเบิ่งได้เลยครับ นี่แกะไปก็จะบ่มีเลือดบ่มีอย่างนะครับสามารถที่จะแกะออกได้เลยครับ เพราะว่าเขาพร้อมจะออกแล้วแต่เขาออกไม่ได้นะครับมันติดเมือกครับ เราต้องซอยเขานะครับ นี่นะครับ หัวเขาโผล่ออกมาแล้วนะครับ นี่ครับผมก็จะแกะไว้ประมาณนี้นะครับ จะเหลือเปลือกเฉพาะช่วงท้องนะครับ แต่ผมเบิ่งแล้วเขาดูดกลับไปเบิดแล้วครับเขาพร้อมที่จะออกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะอีกลูกนึงครับ นี่ครับลูกนี้ก็ คือกันนะครับออกมาได้ครับ ลูกนี้ยังมีเลือดอยู่นะครับ ถ้าเห็นเห็นเลือดแบบนี้ผมก็จะแกะอ้อมไปนะครับ นี่นะครับผม บางคนว่าบ่ต้องแกะก็ได้บ่ได้นะครับถ้าบ่แกะนี่ตายนะครับ ถ้าบ่แกะนี่ลูกไก่ตายครับ เสียดายมากครับ ที่เราต้องแกะออก แกะซอยเขานะครับ นี่ครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมจะเอาเขาเข้าไปไว้ในตู้นะครับ เพราะว่า ประมาณนี้เนี่ยเขาต้องการความอบอุ่นนะครับใส่ไฟครับ ครับผมลูกนี้เสียแล้วนะครับ ผมก็จะเอาไปฝังครับ ผมพาไปเบิ่งในตู้นะครับผม นี่นะครับ คือมันจะมีเมือกครับ ถ้าเมือกเราเขาบ่อนี่นะครับ เราไก่เพิ่งออกใหม่นะครับ ต้องให้อยู่กับฟางหรือว่ามี เอียงให้เขากอนะครับบ่ซั่นเล็บเขาจะเบี้ยวครับ หรือว่าเขาจะพิการนะครับ ต้องให้ อย่าให้อยู่กับพื้นเรียบๆนะครับ ต้องมีฟางหรือว่ามีผ้าเอียงให้เขา ใส่เล็บนะครับ ใส่เล็บกอได้ครับ เพราะฉะนั้นมันที่ พิการนะครับผม นี่ก็ซอยเขาแก่แล้วครับเขาก็ดันออกมาแล้วครับ เขาพร้อมที่จะออกแล้วนะครับ โอเคครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ พบกันสำหรับเอาไก่ไปฝังครับผม สวัสดีครับ